เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับความสนใจนะคะ โดยเฉพาะทางเหล่าบรรดาแฟนคลับค่ะ นอกเหนือจากความสนใจแล้วก็มีการส่งกำลังใจให้พวกเขาทั้งคู่ด้วยสำหรับนัส จุฑารัตน์แล้วก็โชครถแห่หรือว่าโชคไหทองคำนะคะ ซึ่งทั้งคู่ก็เลิกรากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่ฝ่ายหญิงเองก็ออกมาพูดถึงพฤติกรรมของฝ่ายชายว่าเหมือนมีการนอกใจกันหรือเปล่านะคะ ก็เลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยตัดสินใจแยกทางกันค่ะ ล่าสุดทางนัทเองนะคะก็ออกมาพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งตัวเองเนี่ยก็เรียกว่าเจ็บช้ำกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแหละ ณ ปัจจุบันเนี่ยก็ยัง move on ไม่ได้ค่ะ
โดยล่าสุดนะคะทางสาวนัส จุฑารัตน์ค่ะก็ออกมาโพสต์ไลฟ์ถึงความเจ็บช้ำในใจเมื่อได้รู้ความจริงเกี่ยวกับเรื่องราวของอดีตสามีโดยระบุว่าวันนี้นัทขายของไม่ไหวเลยจริงๆมันไม่ไหวทุกวันนั่นแหละทุกครั้งที่นัทขึ้นไปนอนนัทจะแบบเหมือนเราอยู่ในสถานที่เดิมๆผู้ชายเขา move on ได้ไวจังเลยเนาะทุกคนเชื่อไหมว่าวันที่หย่ากันเนี่ยมีผู้หญิงทักมาหานัทด้วยแหละหลายคนเลยแม้กระทั่งวันนี้ก็ยังมีทักมาอยู่เลยไม่ได้คิดถึงนะแต่นัทแค่รู้สึกว่าทำไมนัทยังวนๆอยู่ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้อยู่กับลูกยิ่งนึกถึงแต่ก็พยายามที่จะนึกถึงเรื่องที่แย่ๆนัทเป็นคนที่เต็มที่กับความรักตลอดเลยแต่มันจะผ่านไปค่ะต้องใช้เวลาทำไมผู้ชายเขาเลิกลากับเราไปเนี่ยแล้วเขามีใหม่ได้เลยงงมีความสุขเลยแต่แบบเราทำไมถึงเป็นแบบนี้คือยิ่งเรารู้เหตุการณ์ตอนนั้นเราเพิ่งมารู้ตอนนี้คือมันรู้สึกแบบว่าโง่ได้ขนาดนี้เลยเหรอมันเล่ามากไม่ได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งทุกคนก็คงจะรู้เองนั่นแหละว่าอะไรเป็นอะไรพร้อมกับบอกด้วยนะคะว่าสู้ๆนะนัทเวลาจะเยียวยาทุกสิ่งค่ะท่ามกลางเหล่าบรรดาแฟนคลับนะคะก็มาให้กำลังใจเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็บอกว่าสักวันมันจะผ่านไปค่ะ